อ่ะเต้นไปหน่อย อ่ะและงานก็จบเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ โอ้ขอโทษขอโทษ ลุงตั้มจี450กูเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอเคอ่ะสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ดิฉันก็เจนนี่ปาหนันคนเดิมนะคะ วันนี้รับหน้าที่ค่ะรับหน้าที่เป็นพิธีกรชายฝ่ายหญิงในงาน ค่ะขอบคุณค่ะ ในงาน Vaiteen Contest นะคะ ก็ตอนนี้อยู่กับเหล่านักแสดง Love Sick นะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ พูดอยู่นะสายไม่ว่างนะคะ อย่าเพิ่งแซะอ๋อขอบคุณค่ะอ่ะตอนนี้มาเงียบอย่างนี้แล้ว เราให้นักแสดงของเราเนี่ย มาแนะนำตัวทักทายทุกๆคนสักนิดหนึ่งดีกว่าค่ะอ่ะเดี๋ยว ขอไมค์ เริ่มจากมุมนี้เลยค่ะอ่ะไปเรื่อยๆเลย ทักทายเล็กๆน้อยๆ
ลบลบ สวัสดีครับผมกันสมายนะครับผมสวัสดีครับ
ต่อเลยค่ะ
ครับ ชื่อเบฟครับ ครับ สวัสดีครับปื้มครับ
สวัสดีค่ะเกลค่ะ สวัสดีค่ะลาลิค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนค่ะ
สวัสดีครับเขตครับผม
สวัสดีค่ะเกณฑ์ค่ะ สวัสดีค่ะบาวค่ะ
สวัสดีครับตีครับ สวัสดีครับปิ้นครับ
สวัสดีครับปาล์มครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมกัปตันครับผม
สวัสดีครับซิงครับ
สวัสดีครับนิวครับ สวัสดีครับออกัสครับ
สวัสดีครับเงินครับ
สวัสดีครับไว้ครับ
สวัสดีครับกัปตันครับ
โอเค โหวันนี้ว่าเสียงกรี๊ดจากแต่ละคนแล้วแต่ละบ้านนี่มากันแน่นเลยนะ มาแน่นมากมีบ้านหนึ่งบอกเลยไม่ต้องมาบ้านกัปตันใช่ไหมคะ หมายถึง ไม่ต้องมากัปตันบอกแล้วไม่ต้องมาบ้าน เพราะว่าอะไรบ้านสารยาไม่ต้องไป เพราะว่าอะไร กัปตันมาอยู่บ้านไว้ อ่ะ โอเค ไม่ได้รังเกียจไม่ได้เดินทางลำบากอะไรเลยแต่พอดีไม่อยู่บ้านตัวเองแม่อ่ะโอเค เล็กๆน้อยๆเดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้า ร่วมสนุกเล่นเกมกันเรามาแซวๆกันเล็กน้อยดีกว่ากัปตัน
ครับ
จตุรมิตรเมื่อวานเป็นยังไงบ้าง
เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อ2 วันที่แล้ว
อ่า
ไปมสวเจอเพื่อนพี่ไว้ไปเลสาวอยู่แถวนั้น
อ่า
พี่เขาก็ทักถามว่าเป็นไงบ้างทำไมมาแล้วถามว่าพรุ่งนี้ไปจตุรมิตรไหมแล้วถามว่าไว้ไปมสวไหม ใจเย็นใจเย็นแล้วก็โทรศัพท์หาพี่ไว้มาหรือเปล่าพี่ไว้ขอโทษวันนี้ไม่มา ขอโทษ ไม่มาเสร็จไม่มาเสร็จพรุ่งนี้จตุรมิตรไปเปล่า
อ่า
ไปก็ได้
อ่า อ่ะ โอเคโอเค อ่ะก็อย่างที่ได้เจอกันอ่ะแล้วไว้ล่ะ เป็นไงผลจตุรทิศเอ้ยจตุรมิตร ที่ไหนวะจตุรทิศจตุรมิตรเป็นไงบ้างผล
ก็สนุกดีครับผลก็ชนะ
โดนใจบ้าง
โดน
เดี๋ยวแล้วข้ามมากัปตันก่อนที่เราไปเนี่ยเราไปเชียร์โรงเรียนอะไร
รอบนี้ขออัดสัมแล้วกัน
อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวมีตรงนี้มีแก๊งกทอยู่เสียใจแก๊งกทกทนี่คืออะไรไม่ใช่กรุงเทพคริสเตียนนะกระเทย เสียใจ ทำไมไม่เชียร์โรงเรียนเราอย่างนี้ อ่ะโอเคแหม่คร่าวๆเนาะข้างหลังยืนร้อนกันหมดแล้วอ่ะ โอเค ทิ้งใจเย็นเนาะร้อนใจเย็นวันนี้โอ้เห็นเสื้อผ้านักแสดงทุกคนอยากจะหันไปทักทายว่า
อยู่เกาหลีหรือเปล่า
อันยองอันยอง
อันยองคาซามิดา
เออ
ใช่เปล่าวะ ไม่ใช่
อ่ะ โอเคมา ตอนนี้คร่าวๆเนาะเป็นน้ำจิ้มเดี๋ยวเรามาเล่นเกมร่วมสนุกกันดีกว่าอ่ะตอนนี้เกมแรก นะมีชื่อเกมว่า ร้องเพลงอะไร อ่ะเกมนี้ง่ายๆเดี๋ยวเราจะให้แบ่งกลุ่มนักแสดงออกเป็น4กลุ่มนะคะอ่ะตอนนี้เริ่มแบ่งกันเลยดีกว่า กลุ่มที่1นะไปยืนฝั่งนู้นเลยนะคะกลุ่มที่1กัปตันไว้ปื้มเกลพายอาค่ะ กลุ่มที่สองมาด้านนี้เลยนะคะ กลุ่มที่สองเงินออกัสกรปาล์มปิ้นค่ะ อ่ะ กลุ่มที่สามด้านหลังนะคะยืนซ้อนกันหน่อยยืนซ้อนกันนะกลุ่มที่สามนิวเทคเพื่อนเกณฑ์และลิบาวค่ะ นิวเทคและลิ เพื่อนเกณฑ์บาวค่ะฝั่งนี้เลยค่ะ กลุ่มที่สี่ขวามือนะคะตีอาร์มกันสมายซิงท็อปแท็บค่ะ มาเลย
ไม่หรอกโอ้โหอย่างนี้ซ้อนกันแบบ
อ่ะ โอเค อ่ะตอนนี้เรามาบอกโจทย์กันนิดนึงนะบอกโจทย์กันนิดนึงอ่ะตรงนี้โจทย์ง่ายๆคือเราจะให้แต่ละกลุ่มเนี่ยส่งตัวแทนมาหนึ่งคน แต่ละกลุ่มส่งตัว ซิงจะมาต่อยพี่หรือเปล่า อ๋อโอเคแต่ละกลุ่มส่งตัวแทนมาหนึ่งคนนะคะแล้วก็รับโจทย์เพลงไปโดยที่จะให้เอาไปกระซิบบอกเพื่อน ให้กระซิบไปเรื่อยๆจนคนสุดท้ายปุ๊บเราจะให้คนสุดท้าย ทายท่อนเพลงท่อนนั้นนะคะโดย ฟังนะท่อนเพลงท่อนนั้นเนี่ยห้ามผิดแม้แต่คำเดียว ห้ามผิดแม้แต่คำเดียวนะอ่ะ เรามาเริ่มเล่นเกมกันที่กลุ่มแรกก่อนดีกว่าอ่ะ กลุ่มนี้มาข้างหลังเลยค่ะมาข้างหลังอ่ะกลุ่มที่หนึ่งค่ะ ไว้กับตันมาไว้กับตันเกลปื้มพายอา ตรงนี้เลยตรงกลางเลยตรงกลาง กับไว้ขยับไปนิดนึง อ่ะส่งตัวแทน เดี๋ยวเกมหนึ่งก่อนนะเกมหนึ่งให้ส่งตัวแทนออกมาหนึ่งคนโดยให้เป็นคนไปกระซิบเพื่อนเป็นคนแรกใครจะไปกระซิบเป็นคนแรก อ่ะ ไว้เป็นไว้เปล่า มีเนื้อให้มีโจทย์ให้ อ่ะโอเคตอนนี้เราเข้าสู่เกมกันแล้วนะโดยที่ไว้กำลังจำเนื้อเพลงอยู่เพลงมีทั้งหมด3บรรทัด มันไม่ยากกติกาง่ายๆคือคนสุดท้ายต้องบอกท่อนเพลงท่อนนั้นโดยที่ไม่ผิดแม้แต่คำคำเดียว อ่ะคนแรกเราให้ดูโจทย์แล้วกระซิบไป พร้อมนะ
ให้กระซิบ
อ่ะยังใจเย็นยังอ่ะ อ่ะพร้อมแล้วบอกพี่พร้อมแล้วบอก อ่ะถ้าพร้อมแล้ว1 2 3อ่ะ เฮ้ย คนอื่นไม่เกี่ยวคนอื่นไม่เกี่ยว หมดเวลาค่ะ ต้องตอบแล้วและเพลงแรกที่กลุ่มที่หนึ่งได้รับมา ร้องว่าอย่างไรร้องเลยค่ะ ฟังนะหมด เวลาแล้วนะ1 2 3
อย่าเข้าใจฉันผิด
แล้ว ท่อนเพลงที่ได้รับคือท่อนไหนคะ
ก็แค่พูดว่าไม่มีใจ
ผิดค่ะ <laughs>